กว่าจะผ่านวันเวลา ที่เดินไปอย่างช้าๆพาตัวเธอเดินเข้ามาให้ฉันรักหมดหัวใจ เธอทำให้ฉัน
เทียน ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากกลับไปที่บ้านตอนนี้
ได้รู้ ว่าเธอนั้นคือคนไว้ใจ
เราก็อยู่กันที่นี่กันไปก่อนนะ
จนคิดว่าความรักนี้ปลอดภัย
ผมจะกลับไปขายน้ำตาลปั้น หรือว่ารับของมาขาย พอเราได้เงินทุนสักก้อน
ไม่เคยระแว
เราค่อยย้ายไปอยู่ที่อื่นกัน
งระวัง ว่าเธอจะเปลี่ยนไป ด้วยความที่เชื่อใจจึงทุ่มเทไปทั้งใจ แต่เธอก็หลอกลวงด้วยการทิ้งฉันและหนีไป คนหัวใจสลาย คนที่เสียใจสุดท้ายก็คือฉันเอง เมื่อฉันบอกว่ารัก นั่นคือหมดหัว
อยู่กับผมมันลำบากมากใช่ไหมเทียน ผมขอโทษนะเทียน ที่ผมดูแลคุณไม่ดี
กับเธอ
ผมสัญญาว่าผมจะพยายามดูแลคุณให้ดีกว่านี้
แต่ฉันถูกทำร้ายด้วยมือคนที่ฉันเชื่อใจ
อย่าทิ้งผมไปเลยนะเทียน
คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด
พ่อ
ฉันบอกว่ารัก
แม่ วันนี้ผมพาคนรักของผมมาไหว้
หัวใจ
เทียนเขาเป็นคนในครอบครัวแล้วนะ
หวังฝากชีวิต
ตอนนี้ผมไม่ต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้ว
ไปจนตา
มีเขาคอยดูแลอยู่ข้างๆ
ยฉันถูกทำร้ายด้วยมือคนที่ฉันเชื่อใจ คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด เธอคือคนที่ใจร้าย สุดท้ายคนที่ไว้ใจ ร้ายที่สุด
ย้อนชมความสนุกและความเข้มข้นนี้ได้ทางวันดี คุณชายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว